สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามาเบิ่งปลาขาว ที่กันทยาหว่านไว้เนาะได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว อย่างสวยเลยค่ะ ข้าวกข45เขียวชอุ่มชุ่มชวายกข45ค่ะ กินแสบกินนัว เป็นน้องหอมมะลิพี่น้อง อร่อยเหมือนคล้ายกันเลย ข้าวใหม่กข45พี่น้อง ตอนหว่านมันก็จะบ่มีน้ำเนาะ แต่ตอนนี้ฝนตก น้ำเยอะเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดซับตะไคร้ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในภายคลิปหน้า สวัสดีค่ะ